เดี๋ยว bye bye พี่หน่อย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะจุบูจุบูอ่ะ
จุ๊
เออมันต้องอย่างนี้ เออ นอกจากแก้มแดงปากแดงไปแล้ว
แม่เรียกเลย เสิร์ฟแต่ละอย่าง
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วค่าตัวเนี่ย
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟแต่ละอย่าง
พอแล้ว เกลมือบังหน้าพี่ลูก มองอะไรกันได้ไม่รู้
บ๊ายบายเร็วเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เกลมองกล้องหรือเปล่า
มองเลยมองดาวมองพระจันทร์
จะมาบ๊ายบาย
ร้อนแทน
ขอบคุณน้องเกลมากนะคะลูก เจริญเจริญลูก
เกล bye bye
ยายนั่งก่อนยายนั่งก่อนแป๊บนึง
เกล bye bye
เราต้องนั่งเราต้องนั่ง
โยนน้องเกลโยน
ยี่สิบนะพี่พี่
เกล bye bye พี่ๆก่อนด้วยนะ bye bye พี่ๆด้วยนะคะ เกล bye bye พี่ๆด้วยค่ะ bye bye พี่ๆหน่อย
อ่าแบตหมด
โอเค
โอเคเยี่ยม
ขยับไปไหนตรงนี้แหละกำลังดี โอเคไหม อ่าโอเค อ่าโอเคอ่ะว่ามา โอเค
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกลสวัสดีเอาไม้เอาไม้ออกอ่าสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆก็หมวยเยอะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
ๆวันนี้น้องเกลมาเอ่อน้องเกลมาเปิดไฟต้นอะไร อ่าฮะ ที่ไหนเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
อ่าเป็นไงคะคุณแม่วันนี้ออกงานอีกหนึ่งวัน
ค่ะเครียดมากเหมือนเดิมค่ะ
มันเครียดยังไงคะคุณแม่
ก็ ค่ะ ค่ะ ก็งานมันก็จะดึกอะไรเงี้ยมันก็จะเลยเวลานอนเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ แม่ก็จะลุ้นนิดนึง ค่ะ
อลิกา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอย่างอย่างวันนี้
ผิดศีลตกนรกแบบว่า
แม่แม่ดิวแม่ดิวกับน้องเกลยังไงบ้างคะ
มีการแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
ก็แจ้งให้ โอเคไหนคะไหนคุณแม่ยังไม่เห็นเลยป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่าน้องฮะ ป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่า
นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
ป้าเจี๊ยบคืออะไรคะ
เกลอะไรอ่ะ
นั่นอะไร แม่ยังไม่รู้เลยลูกว่าอะไรนะ เอออ๋อไฟตรงนู้นไงตรงนั้นมันมีไฟแล้วก็มีนางฟ้าไฟระยิบระยับนะคะ อะไรนะคะ
เกลเกล
พี่พลอย
ไม่ใช่โกย
โพย
คนนู้นน่ะ
โพย
แบบ
เกลเกล
เม็ดล่าเริงอะเหรอ
เกลเกลไม้มาแล้ว
อ่ะเกล
สองสาม
อ่า
สองสาม
น้องเกลบอกว่า
ต้องร้องเพลงอะไรคะ
หนึ่งเกลไม้มาแล้วหนึ่ง
อ๋อโอเคน้องผมเก่งอ่ะได้เลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
น้องน้องน้อง
อืม จะได้จะจะได้สาระอะไรไหมเนี่ยวันนี้
เบลกาเบล ก็อ๋อเลย
เอ๊ะ
ไป ไปเฮ้
ลองร้องให้ข้างหน้าฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยินเลยเกลอีกทีนึง
อ่ะอีกหนึ่ง
เอาใหม่หนึ่งสอง
ใกล้ไมค์ใกล้ไมค์
ป๊าป๊า
อ๋อจะไปหาป๊าป๊าร้องอีกทีนึงเลยเดี๋ยวให้ไปหาป๊าป๊า
สองสาม Jingle bell
Jingle bell ก็
เฮ้
ไป ไปเฮ้
โอเค
อ่ะตบมือค่ะ
ลอยกระทงได้ไหม
ไหนไหนไหน
ลอยลอยกระทง
ตอบจากตรงนี้
โอเคเดี๋ยวแม่ตอบตรงนี้ค่ะ
วันนี้เกลชุดสวย
แม่ตอบตรงนี้แล้ว
โอเคค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
ธีมอะไร
พาน้องมาในธีมอะไร
แม่วันนี้มา
อ่าค่ะอ๋อต้องหนีบตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรของพี่เขาพี่เขาเออ อ๋อค่ะอ่าเป็น influ ค่ะเห็น
เอาอันนี้มาหนี
ตามแม่ติดได้ไหม
ติด
โอเค
ลอยลอย
แล้วน้องแล้วน้องเกลพูดอีกลูกพูดพูดกับแม่
ไหนไหนลองเพลงลอยกระทงในนี้ดิ
จะทงกันแล้วก็เชิญน้องเกล มาลำมง
เออ
ลำมงวันลอยกระทงแบบ เออลำมงวันลอยกระทงแม่เนื้อไว้ที่ทำอะไร
เป็นไมค์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์แม่แล้วนะ เดี๋ยวพี่เขาพี่จะสัมภาษณ์แม่แล้วนะ น้องเกลฟังแม่นะ โอเค
วันนี้
ค่ะ
วันนี้ พี่ชมดิวกับน้องยังไงบ้างกับ
ไหนที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิว มี sequence เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เขาทำตามบีฟเราไหมครับ
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
เออ
ก็จริง ๆสำหรับสองขวบก็ให้พันเต็มเต็มให้แบบให้ให้ขึ้นมา
จริงๆเราให้ character เป็นยังไงครับหรือว่าคุณจิ๊บเขาดูว่าต้องเป็น character แบบ
จริงๆก็คือคุณคุณเจสสิก้าเขาก็ดู เพราะว่าตอนที่เขาวาดน้องอะเขายังไม่ได้เคยเจอตัวน้องค่ะ แต่ว่าเขาก็ดูจากหลาย ๆ รูปอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆมันจะมีต้นมันจะมีรูปต้นแบบอยู่รูปหนึ่งที่แบบว่า มัน คงเป็นรูปที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็เลย inspire มาเป็นเป็นเป็นตัวนี้
อยากได้รูปอะไร
เออจะป้า เราทำรูปอะไรได้เราทำรูปอะไรได้บ้าง
รูปน้องเกลค่ะ
น้องเกลปั้นได้ไหมคะ
เดี๋ยวบ้านไม่เป็น
อ่ะตัวนี้จะแฟนๆถามมาว่าจะมีแบบ มีขายให้
ที่เป็นกองจุ่ม
อ๋อ
ได้ชื่นชมกันไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องต้องติดตามค่ะ ต้องติดตาม
จริงๆก็แสดงว่าถ้าถ้าถ้าต้องติดตามมันก็ต้องมีหก character
ใช่
อ๋อ เอ่อถ้าเป็นถึงจุ่มเลยอันเนี้ยไม่ชัวร์นะคะแต่อาจจะมีอะไรที่แบบว่าให้ collector ได้ ได้ได้เก็บได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องต้องคอยติดตาม
ก็มีแน่นอน
ไม่บอกบอกแค่นี้แหละ
จริงๆจริงๆตัวนี้เหมือนน้องขนาดไหนครับเราดูจากรูปอะไรเงี้ยผู้ชม
ก็เหมือนนะก็อย่างที่พวกพูดบนเวทีเมื่อกี้นะคะก็แบบแอนหน้าแอนหลังเนาะแล้วก็แบบว่า ป้องแขนป้องขาเขาอะไรเงี้ยเออ
น้องรู้ไหมว่าคือตัวไหน
ก็จริงๆก็ brief เขามาก่อนนิดนึง brief มาก่อนนิดนึงว่าเออวันนี้เขาเขามาทำงานเขามาเปิดต้นคริสต์มาส
ขนมจีน
ทำขนมจีนเหรอคะโอเคค่ะก็ brief เพราะว่ามาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องต้องเสกนะเปิดตัวเป็นตุ๊กตาของน้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ brief ทำท่าเสกอะไรอย่างเงี้ย
เสกเต็มที่เหมือนกันนะคะ
เสกเต็มที่เหมือนกันค่ะ
เลื่อนนักแสดงได้เลยไหมคะแม่
ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็น part ที่เป๊ะที่สุดแล้วของงานวันนี้ที่ทำได้ดีที่สุดคือตอนเสก
อ๋อจริงๆเสร็จแล้วตัวนี้คือต้องไว้ที่บ้านเรา
เอ่อ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะตามสัญญาอาจจะต้องทำลาย
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำละ
ใช่ต้องทำลายถ้าเดี๋ยวต้องเช็คคุณจี๊บอีกทีชมไม่แน่ใจแต่ว่า
แล้วตัวพี่ชมเองมันรู้สึกยังไงอะ
เดี๋ยวเรามีอันใหม่ไม่เป็นไร
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ที่เราจะ มันมีโอกาสแบบถ้ามันจะต้องแบบว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคือชมไม่ใช่อันเรามันเหมือนมันไม่ได้มี
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วค่าตัวเนี่ย
เกลมาแล้วมาแล้วเกลมาแล้ว